สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาชมการทำงานของ StarAirSound นะคะ benzC หนึ่งแปดศูนย์ W สองศูนย์ห้า ปี สองพันสิบสี่ มาด้วยอาการแอร์ในห้องโดยสารมีกลิ่นนะคะ ตรวจเช็คแล้วพบว่าน้ำยารั่วนะคะ ลูกค้าอนุมัติให้เราเปลี่ยนคอยล์เย็น วาล์วฉีดน้ำยาแอร์ สายน้ำยาแอร์สายใหญ่และ dryer นะคะ ก่อนลงมือปฏิบัติงานเราจะทำการคลุมผ้าเพื่อป้องกันรอยขีดข่วนต่างๆ ค่ะ ช่างได้ถอดคอนโซลออกมาแล้วนะคะ เราจะนำมาวางไว้บน shelf ตามมาตรฐานค่ะ แยกตัวคอยล์เย็น วาล์วฉีดน้ำยาแอร์และ dryer ออกมาแล้วนะคะ วาล์วฉีดน้ำยาแอร์จะทำหน้าที่ลดแรงดันในระบบ และฉีดน้ำยาแอร์เข้าคอยล์เย็น dryer จะทำหน้าที่กรองความชื้นและสิ่งสกปรกต่างๆ ในระบบแอร์นะคะ เคสเปลือกตู้แอร์ที่ถอดออกมาเราจะนำมาล้างทำความสะอาดให้ด้วยนะคะ ไม่ใช่แค่ถอดเปลี่ยนค่ะ คลิปนี้จะเป็นคลิปเช็ครั่วคอยล์เย็นนะคะ คอยล์เย็นรั่วจริงตามที่ช่างประเมินนะคะ ภาพคอยล์เย็นเก่าใหม่ วาล์วฉีดน้ำยาแอร์ สายน้ำยาแอร์สายใหญ่ และ dryer เราจะส่งให้ลูกค้าดูทางบ้านเขียวนะคะ เราติดตั้งทำฟองน้ำเคสเปลือกตู้แอร์ให้ใหม่ด้วยนะคะ ประกอบตัวคอยล์เย็นเข้ากับเซตตู้แอร์เสร็จเรียบร้อยค่ะ ประกอบเสร็จนะคะ เราจะทำการ vacuum เพื่อดูดความชื้นออกจากระบบค่ะ ภาพนี้จะเป็นภาพ Data เพื่อดูอุณหภูมิหน้าคอยล์เย็นนะคะ test ระบบแล้วแอร์เย็นฉ่ำตามมาตรฐานนะคะ ก่อนส่งมอบรถให้ลูกค้าเราจะทำการพ่นฆ่าเชื้อด้วยน้ำยามาตรฐานจากอังกฤษค่ะ